น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอคุณครูอีกครั้ง คุณครูหรีมหรือคุณครูสุริยะ สุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นไงบ้างครับนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอที่ 4 นะครับ เรื่องสารอาหารและการเจริญเติบโตของร่างกาย นักเรียนบางคนเนี่ยทำนะครับ โจทย์หรือแบบฝึกหัดได้ถูกหมดนะครับ ก็ขอชื่นชม ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ก็ขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิม 1. หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เล่มที่ 1 2 สมุด 3 ปากกา สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับก็คือหน้าที่ 37 ถึงหน้าที่ 45 นะครับ เรื่อง สัดส่วนอาหารและพลังงานที่ร่างกายต้องการนะครับ มนุษย์เนี่ย สามารถบริโภคอาหารได้นะครับ ตามสัดส่วนที่พอเหมาะนะครับ บางทีเนี่ยถ้าบริโภคมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมี ร่างกายอ้วนนะครับ หรือถ้าไม่ได้รับ การบริโภคอาหารเลยนะครับ ก็จะทำให้มีร่างกายผอมไม่ได้สัดส่วนนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะไปดูนะครับ สัดส่วนพลังงานนะครับ ที่ร่างกายต้องการบริโภคอาหารนะครับ ขอให้นักเรียนไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ คาบเรียนวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ พบกับคุณครูพินุสรณ์อีกแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง สัดส่วนอาหารและพลังงานที่ร่างกายเราต้องการค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะว่าในอาหารจะมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแตกต่างกันออกไป ดังนั้นเราควรเลือกรับประทานอาหารให้มีความหลากหลาย แล้วก็รับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ กับเพศและวัยของเราค่ะ และนี่ก็คือตารางความต้องการพลังงานที่ได้รับในแต่ละวัน ตัวอย่างเช่นนะคะ นักเรียนเป็นเพศชาย อายุ 13 ปีนะคะ นักเรียนจะต้องการพลังงานต่อวันก็คือ 2,100 กิโลแคลอรี่นั่นเองค่ะ สำหรับหน่วยแคลอรี่นะคะ แคลอรี่จะเป็นหน่วยวัดพลังงานที่ร่างกายได้รับจากการเผาผลาญอาหาร ซึ่งนิยมวัดเป็นกิโลแคลอรี่ ซึ่ง 1,000 แคลเท่ากับ 1 กิโลแคลอรี่ค่ะ และนี่ก็คือธงโภชนาการ จะเป็นสัดส่วนการรับประทานอาหารของคนไทยให้ครบถ้วนเหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย จะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกัน ชั้นที่ 1 นะคะ ถือว่าเป็นอาหารหลักที่ต้องทานในปริมาณที่มากที่สุดก็คือในกลุ่มของข้าวแป้งนะคะ จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ชั้นที่ 2 พืชผักผลไม้ จะกินในปริมาณที่รองลงมา จะให้สารอาหารประเภทวิตามิน แร่ธาตุ และก็พวกใยอาหารต่างๆ ชั้นที่ 3 กลุ่มของเนื้อสัตว์ ถั่ว นม จะกินในปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อให้ได้โปรตีนที่มีคุณภาพดีนะคะ และชั้นสุดท้ายค่ะ ชั้นที่ 4 น้ำมัน น้ำตาล เกลือ จะกินแค่ปริมาณน้อยๆ เท่าที่จำเป็นค่ะ ดังนั้นการบริโภคอาหารอย่างมีสัดส่วน ต้องรับประทานอาหารแต่ละมื้อให้ครบทั้ง 5 หมู่ มีสารอาหารครบทั้ง 6 ประเภท รับประทานอาหารให้ได้ปริมาณที่ร่างกายต้องการ และเหมาะสมกับเพศและวัย ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ โดยให้นักเรียนเลือกรับประทานอาหารในมื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็น แล้วนำค่าพลังงานใน 1 วันนะคะ มารวมดูว่านักเรียนรับประทานอาหารเหมาะสมกับเพศและวัยของนักเรียนหรือเปล่า และนี่ก็คือตัวอย่างการทานอาหารของจียอนนะคะ ในมื้อเช้านะคะ จียอนทานโอวัลติน 1 แก้ว ให้ค่าพลังงานอยู่ที่ 210 กิโลแคลอรี่ ทานแซนด์วิชแฮมชีส 1 คู่ ให้ค่าพลังงานอยู่ที่ 290 กิโลแคลอรี่ รวมมื้อเช้าเขาได้รับพลังงานอยู่ที่ 500 กิโลแคลอรี่ค่ะ มื้อกลางวัน จียอนเลือกทานข้าวมันไก่ทอด 1 จาน ให้พลังงาน 695 กิโลแคลอรี่ ทานน้ำส้มคั้น 1 แก้ว 90 กิโลแคลอรี่ รวมมื้อกลางวันได้รับพลังงาน 785 กิโลแคลอรี่ มื้อเย็น เลือกทานกุ้งอบวุ้นเส้น 1 จาน ให้พลังงาน 300 กิโลแคลอรี่ ทานนมจืด 1 กล่อง ให้พลังงาน 160 กิโลแคลอรี่ รวมมื้อเย็น จียอนได้รับพลังงาน 460 กิโลแคลอรี่ เมื่อนำค่าปริมาณพลังงานที่ทานแต่ละมื้อมารวมกัน ก็จะพบว่าจียอนได้รับพลังงานทั้งหมด 1,745 กิโลแคลอรี่ค่ะ เมื่อนำค่าพลังงานอาหารที่จียอนทานใน 1 วัน ไปเปรียบเทียบกับเพศและอายุ ซึ่งจียอนเป็นเพศหญิงอายุ 32 ปี พลังงานที่ควรได้รับต่อวันคือ 1,750 กิโลแคลอรี่ พลังงานที่จียอนได้รับจากการเลือกรับประทานอาหารคือ 1,750 กิโลแคลอรี่ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบแล้วจะพบว่าจียอนได้รับพลังงานเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เหมาะสมแล้วก็ได้สัดส่วนนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนลองไปเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับเพศและวัยของตัวเองได้เลยค่ะ โดยให้นักเรียนดูค่าพลังงานอาหาร จากตารางที่คุณครูให้มานี้นะคะ เลือกทานอาหารได้เลยค่ะ นักเรียนคงเลือกรับทานอาหารกันเพลินเลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอเสร็จแล้วครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจเนื้อหาสัดส่วนอาหารและพลังงานที่ร่างกายต้องการได้มากขึ้น การรับประทานอาหารนะครับต้องคำนึงถึงสัดส่วนปริมาณคุณค่าของสารอาหารที่ได้รับในแต่ละวันนะครับให้เหมาะสมกับเพศและวัยและกิจกรรมที่ทำในแต่ละวันนะครับ อาจจะยกตัวอย่างเช่นคนใช้แรงงานนะครับทำงานก่อสร้างเนี่ยต้องกินเนื้อสัตว์นะครับเพื่อเสริมสร้างพลังงานแก่ร่างกายนะครับ สำหรับการบริโภคอาหารนะครับตามสัดส่วนก็ขอให้นักเรียนเนี่ยบริโภคตามหลักธงโภชนาการนะครับก็คือ สารอาหารที่ให้พลังงานนะครับเช่นคาร์โบไฮเดรตนะครับในสัดส่วนพอเหมาะนะครับหลังจากนั้นรองลงมาก็คือ พวกผักนะครับสารอาหารที่มีกากใย และสุดท้ายก็คือไขมันนะครับให้บริโภคแต่น้อยนะครับจะทำให้นักเรียนเนี่ย มีร่างกายที่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหานะครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะครับแบบฝึกหัดมีทั้งหมด5ข้อขอให้นักเรียนคัดลอกนะครับและทำให้หมดทุกข้อลงในสมุด เมื่อนักเรียนทำเสร็จก็ขอให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครอง โดยจัดเก็บรูปเข้าอัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้โดยตรงนะครับขอย้ำนะครับอย่าถ่ายเป็นรูปแล้วส่งไปนะครับ ขอให้ส่งเข้าใน อัลบั้มกลุ่มนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ได้หมดเวลาลงแล้วคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับอย่าลืมส่งงานให้ครบทุกคนนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวนักเรียนเองสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปที่6สวัสดีครับ